กิน
วันนี้ครบกำหนดเปิดถั่วงอกกันแล้วนะคะ เรามาดูกันถั่วงอกน้องหยกครบกำหนดแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง อู้ โตทุกตะกร้า
น้องหยก Channel
สวัสดีค่ะ วันนี้ตอนเย็นนะคะ พบกับ
น้อง หยก Channel นะคะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
ปลูกหัวเงาะ
ปลูกอะไรนะ
ปลูกหัวเงาะ
ปลูกถั่วงอก <laughs> ถั่วงอกนะคะ
ถั่วงอก
เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าทำไมถั่วเขียวปลูกแล้วมาเป็นถั่วงอกกันนะคะ น้องหยก โอเคไหมคะ อุปกรณ์เรามีอะไรบ้างคะ อันนี้อะไรคะ
ข้าวมันข้าวหมา
<laughs> โอเค อันนี้อะไรลูก
ไม่หัวงอก
ถั่วงอก อันนี้ล่ะคะ
น้ำ
อันนี้ล่ะคะ
ผ้าทิชชู่
ผ้าเช็ดชู่ อันนี้ล่ะคะ
ถุง
ถุงนะคะ แล้วอันนี้ล่ะคะ นี่
ตะกร้า
ตะกร้าเล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตะกร้าไว้หนึ่งตะกร้านะคะ เดี๋ยวตะกร้าต่อไปเราค่อยทำเป็นคอนโด อันน้องหยกหยิบขึ้นมาแล้วก็น้องหยกฉีกกระดาษทิชชู่ก่อน ฉีกกระดาษทิชชู่แล้วน้องหยกก็กระดาษทิชชู่ลงไปรองข้างตั้งนะคะ ฉีกตามรอยปะมันลูก ปล่อย เอาอีกชั้นหนึ่งลูก เอาอีกแผ่นหนึ่ง นั่นแหละ โอเค เอาซ้อนกัน โอเค อ้าว ลองไป ลองไปนะคะ เอาแบบนี้ ทำแบบนี้ เก็บลงมาให้หมดลูก แล้วต่อไปน้องหยกก็เอาน้ำลูก เอาน้ำ
น้ำเอาไว้
เปล่าเนี่ยเปิด เดี๋ยวเราเอาน้ำพรมใส่ทิชชู่ไว้ให้ชุ่มๆ ใส่เพิ่มอีกลูก
เดี๋ยวแล้วแม่
ไหน ใส่อีกค่ะ ให้ชุ่มๆลูก ใส่อีก ไม่ต้องเทนะ ควักมันขึ้นมา งั้นแหละ โอเค
แม่ตรงนี้เปียกแล้วอะ
ไหนแม่จะดู แม่ช่วย ไหนนิดนึงนิดนึง โอเค
ตรงนี้เปียกแล้ว
โอเคนะ เอาใส่แต่ไม่ต้องเยอะนะลูก ใส่เอาออกอีกลูก เดี๋ยวมันจะไม่มีที่จะอยู่กระจายมัน โอเค หนึ่งกำมือก็ได้ ก็พอดีแล้วนะ พอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวมันจะไม่มีที่โตลูก ไหนแม่ดูหน่อย กระจายมันออก
แต่เอา
กระจายมันออกนะคะ เดี๋ยวเราฉีกทิชชู่เพิ่มนะคะแล้วก็โปะข้างหน้านะลูก โอเค หุบมันลงไป
ใส่น้ำ
ใส่น้ำด้วย โอเค กวักลงไป พอไม่ต้องขยับนะลูกเดี๋ยวทิชชู่ขาด ใส่ตรงนู้นได้เดี๋ยวไม่เต็ม โอเค เดี๋ยวพอก่อนลูกเดี๋ยว เต็มยัง
เต็มแล้ว
เต็มแล้วเอาแผ่นต่อไป เอาแผ่นต่อไปใส่ชั้นนี้เลยนะคะทับกันเลย ฉีกตามรอยมันลูก โอเคสองผืน เอาอีกชั้นหนึ่ง
ไม่ต้องเอาสามชั้นอ่ะ
ไม่เอาทิชชู่น่ะเพิ่มอีกชั้นหนึ่งลูกฉีกทิชชู่มาเพิ่ม โอเค เอาใส่ลงไป แล้วน้องหยกก็เอาน้ำใส่เอาทำดีๆทำดีๆเอาลงไปให้หมดเอาทิชชู่ลงไปให้หมด เอาลงไปให้หมด พับมันลงไปโอเค เอาน้ำใส่นะคะ ค่อยๆ โอเค พอ ชุ่มเกินไปนะเนี่ยอันเนี้ย เอาถั่วงอกชุดที่สองลงไปได้เลยค่ะ มีการตักด้วย เต็มไหมกระจายมันออกลูกพอ
พ่อ
พอแล้ว แล้วก็อะไรต่อนึกได้ไหม
อืม
แล้วก็อะไรต่อ
สามชั้น
นั่นแหละเอาทิชชู่ปิดต่อเลยค่ะ
นี่
เอาสองแผ่นเลยลูก แผ่นเดียวก็ได้ไม่เป็นไร ปิดไป เอาลงไปให้หมด น้ำ อย่าลืมน้ำลูก
จะเป็นคนแก่จ๋า
พอ โอ้เยอะมาก เอาชั้นที่สองลูก นั่นแหละ ชั้นสุดท้ายของเรา เราทำ3ตะกร้ากันนะวันนี้
อืม
โอเค ใส่ลงไปให้หมด เอาทิชชู่ลงไปให้หมดลูก เอาน้ำเททีละนิด
อืม
พอ
พอไหม
พอค่ะ เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวรอดูตอนมันโตมันก็แทรกกันตอนนี้ เอาทิชชู่ชั้นที่สองปิดเลยค่ะ
ว้าว ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ กว่ามันจะเสร็จ
เอาน้ำชั้นสุดท้าย ชุ่มไหม พอแล้วลูก ตะกร้าเราหมดแล้ว
แม่ทำอะไรเป็นอย่างเงี้ย
เสร็จแล้ว ไปนะคะเราจะเอาตะกร้าถั่วงอกที่เราทำได้นะคะใส่เข้าไปในนี้ลูก
มันต้องใส่อะไรมั่ง
อ๋อใส่ไปทั้งตะกร้าเลยลูก
ก็ใส่อะไรอีกแม่
ใช่ใส่ทั้งตะกร้าเสร็จแล้วใช่ไหมเราจะเอาปิดปากใส่ถุงดำปิดปากปิดปากเอา พับถุงดำลูก พับถุงดำออก พับ ช่วยกันพับ ช่วยกันพับนะเอาหม้อใส่ลงไปในถุงดำเลยลูก เยี่ยม เยี่ยมมาก ค่อยๆดึงขึ้นเลยดิโอเค
แม่จ๋ามันนี่ขนมไหน
ฮะ
นี่ขนมไหน
เดี๋ยวค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดปากถุงดำไว้ลูก มัดปากถุงดำไว้
เสร็จยัง มันง่าย
แล้วเราจะมาพบกันอีกนะคะวันต่อวันนะคะถั่วงอกต้องรดน้ำเช้ากลางวันเย็นนะคะห้ามให้โดนแสงแดดเข้าใจไหมคะ พรุ่งนี้เช้ามารดน้ำกับแม่นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายยังไง บ๊ายบายกล้องสิ บ๊ายบายกล้องก่อน
บ๊ายบาย
วันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะคะที่เราจะเปิดถั่วงอกของเราดูนะคะ ว่าจะเจริญเติบโตไปถึงไหนแล้วเปิดเลยค่ะ เอาลงมาเลย ดูสิว้าวเป็นต้นแล้วนะคะ ดูสิ ต้นถั่วอะไรคะ
มันสวยมาก
ไม่ต้องเปิดหมดค่ะเปิดแค่คอนโดเดียวก็พอ อันนี้วันแรกนะคะเดี๋ยวเรารอดูวันที่สองนะคะวันนี้ครบกำหนดเปิด ถั่วงอกกันแล้วนะคะเรามาดูกันถั่วงอกน้องหยกครบกำหนดแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง อู้ โตทุกตะกร้าไหมเอ่ยดูหน่อยสิเปิดอีกค่ะว้าว มีอีกตะกร้าไหม โอ้โห ตะกร้านี้แช่น้ำนานไปหน่อย มันเน่าค่ะ
อันนี้แช่นานแล้วค่ะมันอยู่ข้างบน
ค่ะ
อันนี้ก็อยู่ข้างล่าง
ใช่สองตะกร้านี้รอดนะคะ ตะกร้านี้ เราเอาออกไม่ทันนะคะ น้ำขังอยู่ในหม้อ เราได้แค่สองตะกร้านะคะ
ใช่ค่ะ มือมันเหนียวเลยอะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างน้ำแล้วก็แช่ตู้เย็นนะคะ
พี่จ๋า
น้องหยก ฝากกดติดตามหน่อยค่ะ
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้น้องหยกด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามน้องหยกด้วยนะคะ อย่าพลาดคลิปใหม่ๆของน้องหยกด้วยนะคะสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายยังไงคะ สวัสดีสวยๆ
สวัสดีค่ะ น้องหยก Channel.